เพิ่นว่าแกงเต็มหม้อเหลือกินบ่อิ่ม สดแต่น้ำข้าแขวเกือบตาย สิบสลึงอยู่ฟากน้ำอย่าโอ้อาวคะนึงหา สตางค์แดงมามือให้คอยกำเอาไว้ กราบสวัสดีครับบรรดาเราแฟนๆทุกทุกท่านมากันอีกแล้วครับ อี พี ที่ แปดสิบเก้า รถตู้ TOYOTA ALPHARD สามจุดห้าV ปี สองพันเก้า เสนอขายในราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีใช้เงินออกรถ สองหมื่น บาท ผ่อน หมื่นหกพันแปดร้อย บาท คูณ เจ็ดสิบสอง งวด รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รถพร้อมใช้งานเครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด หก ดีเจสุริยัน ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ YouTube ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสองลงคลิปทุกวัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาด ดูรถได้ที่รามคำแหงกทม รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง